ปลาคอเอาไปใส่ต้มปลาคอเขาครับ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมก็มาช่วงกันแล้วสอนจิกันนะครับ วันนี้สิพามาจับปลาเลยพี่น้อง สูบปลาครับ โอ้จับแล้วตัวนี้
จับแล้วเริ่มแล้วเริ่มลงมือแล้ว
ครับวันนี้มา จับปลาอยู่ที่หนองสาของท่านรองนะครับรองสรศักดิ์เกษมนะครับรองเก๋งนะครับ ปลาครับ มียอดปลาเสี่ยมครับ ปลาเสี่ยม รอบางเอียนน้ำเนี่ยครับเอียน ล่มแห้งพี่น้องล่มมันแห้งครับ <laughs> บรรยากาศก่อนปีใหม่นะครับสูบสา กินต้มปลาปิ้งปลามันครับช่วงนี้ครับ ปลาคอปลาดุกปลาเข็งเบิดมีแต่บักสุดยอดเลยครับมันๆทั้งนั้นเลยครับ กันว่าปลาคอใหญ่ก็ไปต้มใส่มดแดงครับช่วงนี้สดฮ้อนๆ ปุ่น เฮ็ดเมนูใดก็น้ำลายไหลปานนั้นครับ มื้อนี้มากันหลายครับท่านบุญครับ เชฟบุ๋มก็อยู่บุญครับบุญครับเชฟบุ๋มครับมือโปรครับ เจ้าของฉายาลาบเป็ดร้อยล้านนะครับอยู่ทั้งบุญครับบุญ ก็มาคือกันครับมื้อนี้ ก้อยเลยน้องเนี่ย
สุดยอดแล้วครับนี่ใส่ไข่มดแดง
โอ้ยก้อยเนาะ เหล้าขาวจากบัวคนแม่นแม่นไม่แน่วันนั่นแหละนะ อันนี้มือโปรนะครับพ่อครัวนะครับ <laughs> เชฟประจำน้องครับ สูบน้องไหนต้องมีเขานะครับ อันนี้น้องแม่นแล้วครับพี่น้อง พูด ลูกเปลี่ยนว่าได้ปลาคอใหญ่แล้วครับลงก้อนหมูสำนาทางนี้ โอ้อะไรต้องไม่กันหลายอยู่ พูดในขี้ร่ม
ทายปลาซิวอยู่ไหนทายปลาซิว
โอ้ยเฮ็ดจังได๋สิได้ปลาซิว
บรรยากาศในปลาซิวน้ำกำลังติดก่อน
เฮ็ดจัง ได๋สิได้ไปก้อยเนี่ยโอ้ ปลาสวิงนี่ สวิงหน่อยตักไปก่อนนะครับ โอ้ใหญ่กำลังมุดขึ้นมาครับอาจารย์พูดโอ้โหกำไรใหญ่ กำไรใหญ่กำไรใหญ่ครับ
ที่ตะกร้าวะ
ครับทางนี้ครับ บุ๋มครับ เชฟบุ๋มเชฟบุ๋มกระทะเหล็กครับ ว่าหลายบ่ เจเนียน ว่าไม่ถูกเนี่ยหลายบ่ป้า บ่ค่อยหลาย ครับการสตาร์ทเครื่องครับ สายบ้านรุส ครับ เด้อพี่น้องครับมาจับปลานำกันครับ โอ้ยปลาซิวพี่น้องครับ โอ้ยบอกหอยจู เบิ่งครับเบิ่งหอยจูครับ หลายครับเนี่ย มันบื้นขึ้นมากครับเนี่ยบ่พอ
เงี้ยก็มาจับเลยเงี้ย
มาแล้ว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  บักง่ายบักง่ายอยู่พุ่น
ให้เขาตั้งต่อดีนี่หาตักเอาป้านี่ก่อน นี่ นี่รถหัวหน้า
อย่าเต้อัน อย่าเต้เอาไฟมาจับ
อัน ปลาสลิดครับปลาสลิดปลาซิว คนหาปลาคอใหญ่ ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้องครับปลาหมอหลานบางคุณไอ้แม่นแม่นโซ่กันแม่น เต็มเต็มกัน
เอาสองมาแม่เอา สองมาแม่เอาตัวนี้บ่ แม่ก็สองมาแต่แม่ เอาบ่เรื่อง น้อยถ้ามี
<laughs> น้องครับ ปลาคอใหญ่เฮ้ยสุดยอด เอ้ย นั่นนั่น
ไอ้น้อยนี่จะจับอยู่เว้ย
ไอ้กระสอบครับ เอานั่น เอานั่นของนั่นของเอวสุดยอดครับโอ้ย จับใส่ถุงแล้วก็เอาขึ้นไปล่างนะครับ ดุก ปลาคอ โอ้โหโอ้โหโหกำลังใหญ่บักใหญ่เลยนี่
ใหญ่กู
รุ่นถึงเวทเลยครับนี่
ใหญ่กูมู
กำลังใหญ่ครับ
นี่แหละเอื้อนมาจับปลาสองมือ
แล้วตั้งขาเห็นบ่ป้อนข้อพ่ออยู่
โอ้ โลกเด้อโลพาดีดอกเว้ย พอไง อันนี้ให้ย่ายนะครับ เราไปกินนะครับ แบ่งกันนะครับพี่น้องเอ้ย นะครับ วิธีอีสานบ้านนะครับ แพงแบ่งปันครับ โอ้พลังสร้างพลังสร้าง ครับ
เขาบอกว่าเขาบ่ได้ขายแต่ว่า หากอยากกินก็ซื้อแล้วก็ไปอันนี้เผาเอง
อันนี้วะครับ
ปลาช่อนนาตัวละโล
ครับปลาช่อนนาพี่น้องครับตัวละโลครับ
เต้าเจี้ยว สูตรเด็ด
เผากับไข่สไตล์ครับอันป้าซาบะนะครับใส่ฟอยล์นะครับ
ไม่ใช่
แม่ครัวคนสวยนะครับแม่ครัวคนสวยครับ <laughs> วันนี้ผมล่ามานะครับ ลุงเป็นทักไปว่าสูบสระว่าแต่ไงเลยแวะมา ครับพี่น้องครับ ต้มปลาคอใหญ่นะครับ ครับที่เอาไปสูบมานะครับ ต้มใส่มดแดงนะครับ มะขามอ่อน ติดตามกันต่อไปครับ ส่องหามดแดงครับส่องหามดแดงเป็นไงยังในหน้าวะเถียงหน้าวะ ครับ โอเคลุง กองลงมา เอากองมากองมา กองใส่ เอาไปไปให้เอาลงไป
ไปเนี่ย
เอาหนึ่งสองสาม โอเค
ลง
เอาห้างคนก็ได้หลายห้างอยู่ครับที่ได้ห้างงามๆ
ระวังเลยระวังหัว
เดี๋ยวจะตัดตรงไม่ตัดทั้งหมดแล้ว เอาลง กัดหัวไปดิเอ้า
เอ้ยขาดเลย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยครับ เต็มแขนเลยครับคุณ ของเสีย เอาหมดแล้วครับ ปอคอเอาไปใส่ห้างเอาไปใส่ต้มมะคอเขาครับ โอ้ยไข่เฮียไข่เฮีย
สภาพรับบ่ได้
นะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยครับ เหลือเพื่อเหลือเพื่อ มาพี่น้อง ครับ
สี่ใบ
ขอว่างครับ
หนูเบิ่งอยู่
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามครับ ต้มน้ำซุปเรียบร้อยแล้วครับเอามาลงแล้วไอ้นี่เขามียังก่อนลุง มี หอมหัวคาเนาะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับใส่เรียบร้อยแล้วครับ ครับด้านนี้ครับ ผมบอกพริกเรียบร้อยแล้วครับเชฟราชันแล้วนะครับ อันนี้ใบมะกรูด น้ำร้อนแล้วก็เอาปลาลงเลยพี่น้องเด้อ เอานะครับ สุดยอดเลยมันหอมมากเลยนี่หอมครับหอมเลยเดียวนะ หอมพี่น้องครับบางเดียวครับ อันหอมหัวคานะครับ ต้มข่าใบบักตะไคร้นะครับ ผมนึกว่าได้ใส่ขนอเลยพี่น้องนี่ถือว่าสุดยอดแห้ง โอ้ยว่าทำรอแล้วน้ำลายไหลเริ่มครับ จับปลาแล้วก็มาต้มกินต้มมะคอนอนนะครับมื้อนี้ลมมาแห้งครับ <coughs> ลมมันแห้งเลยประกาศดังไฟปิ้งป้ายพี่น้องเบิ้งนะครับอย่ามันล่ามนะพี่น้อง เอาไว้โอกาสหน้าได้ครับเด้อเหลืออีกหลายเทคอยู่ครับ ก็เหลืออีกหลายสาอยู่ครับที่จะไปสูบ พี่สนองเบิ้งครับช่วงหน้าหนาวครับ นั่นละโอ้ยสุดยอดลมเย็นครับเลย ครับเปิดหน้าต่างออกครับ ได้วิวดีครับนั่นแหละพี่น้อง
โอ้โหเผ็ด
โอ้เผ็ดอะไรนี่
โอ้เผ็ดดอกซ้ำนี่ พริกน้อยโพด
เอาพริกใส่เอา
เอาหมอไม่ใส่วะ เนี่ยพาบอกใช่ไหม
ควนตรวจแล้วครับเขากับบรรยากาศหน้าหนาวบ้านเฮาพอดี นี่นะครับ ต้มปลาคอใหญ่ใส่ไข่มดแดงครับ เป็น อาหารอีสานพื้นบ้านเฮานะครับที่ว่า ช่วงนั้นที่ว่าเป็นรสเด็ดเลยครับเพราะว่าปลาคอมันมันนะครับปลาคอหน้าหนาวครับมันสิบ่คาวนะครับเนื้อแน่นครับตอนนี้ครับสุกแล้วครับ สุกแล้วสุกแล้วพี่น้อง โอ้ย หอมมดแดงครับ เหลือจากหั่นเฮากับนี่ครับผักเคียงนะครับ เสร็จแล้วเฮาก็สิ เอาห้อยเรื่องหนาไปนะครับ บ่ายงเบาวันไหนน้ำลายไหลวันนั้นครับหิวข้าว <laughs> ไปจับปลามีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะครับปลาคอใหญ่ นะครับ คันแม่นบ่ล่มนี่ได้ปิ้งแซ่บๆสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับล่มแห้งบดคำมื้อนี้ครับ เฟื่องก็แห้งๆเลยเนาะครับเนาะอย่าล่ามครับล่ามสิเอาบ่ทันเลยนะครับมันเร็วแห้งครับ โอเคครับพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเฮายกตักไปเสิร์ฟเลยเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปกินข้าวนำกันเลยครับพี่น้องเด้อ
ว่ามึงกินกับเขาอีก ผิดอีกละไปแดกไม่ไหนเอาอีกละ
ฉันเอง
ซิมครับรสชาติเป็นจังไดเฮ้ย ผ่านบ่รสชาติครับ
โอ้ยบ่ได้เงินก็ทำเมียเอ้ย
โอเค
โอเคครับ
โอเคครับโอเค
มาเงินเหรอไง
ผ่านครับผ่านครับพี่น้องครับปลาคอใหญ่ครับต้มปลาคอใหญ่
สูบขึ้นมาเมื่อยๆกินหวานๆพอดีเลย
มาเงินเหรอ
อากาศเย็นเลยมื้อนี้
เอาเลยเอาเลยเอามาแล้ว
แซ่บอยู่
เดี๋ยวเอาถั่วมาน้ำก่อนน่ะ ไปกับพ่อกับบัวได้ไป บัวได้เยอะ
เอาเลย
ไปสด
ขันมากเป็นแล้วพี่ปวนมาเด้อเน็ต
เอาล่าบ่ท่านใส่บ่
นะครับ
ได้ก็เป็นคนแดงเลยค่ะแซ่บ
ครับ
ไปดินะแซ่บนิ้วเขา
เชฟเป้มเชฟเป้ม
เดี๋ยวล่าเขาเลย
เขาต้องกิน
ครับ
เอาว่าเรา
ไปบ่ท่าน
หนาวเว้ย
ก่อนก่อน
แซ่บครับแซ่บครับพี่น้องครับ
ลองเพิ่นผู้ไหนมากเดี๋ยวนี้
มันน่ะนะ
เออ เรียกว่าข่อยมาก
ไปสะวะ โอ้ป้าเผามีหมกขายกับไก่มาขัง
ใส่พริกผงในสักหน่อยผงน้อย
ตามรสชาติตามคนมัก
ครับ
แล้วมึงกินข้าวไป
แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ